สวัสดีครับ นี่คือ The Crown of British เรื่องราวของกษัตริย์อังกฤษตั้งแต่พระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตจนถึงพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง พระเจ้าจอร์จที่สาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ In History ครับ และนี่คือ The Crown of British เรื่องราวของกษัตริย์อังกฤษตั้งแต่พระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตจนถึงพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองครับ และนี่ก็คือตอนที่ ยี่สิบสี่ ของ The Crown of British ครับ พระเจ้าจอร์จที่สาม นับตั้งแต่เริ่มราชวงศ์ฮันโนเวอร์มานะครับ ประมุขแห่งฮันโนเวอร์มีนิสัยอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นนิสัยประจำตระกูลฮันโนเวอร์ นั่นก็คือการที่สะสมผู้หญิงเข้าสังกัด กษัตริย์ฮันโนเวอร์ตั้งแต่จอร์จที่หนึ่งจนถึงจอร์จที่สองนะครับ มีผู้หญิงในสังกัดจำนวนมากนะครับ แต่พระเจ้าจอร์จที่สามนั้นกลับแตกต่าง จากสองคนแรกนั่นก็คือทั้งทวดและปู่ของตัวเองนั่นก็คือจอร์จที่สามไม่สะสมผู้หญิงเข้าสังกัดครับ แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อสัตย์กับภรรยาเชื่อมั่นในชีวิตสมรสแบบผัวเดียวเมียเดียวทั้งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในใจของพระองค์จะ มีแรงขับดันมากมายนะครับ อันเกิดจากที่ไม่สามารถไปครอบครองหญิงที่ตัวเองรักได้อย่างแท้จริงก็ตาม นะครับ อันที่จริงแล้ว หาก ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผู้ที่จะสืบบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าจอร์จที่สองก็คือเจ้าชายเฟเดริก เจ้าชายแห่งเวลส์ นะครับ แต่เผอิญว่าเจ้าชายเฟเดริก เจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ สิ้นพระชนม์ไปก่อนพระบิดาเป็นเหตุให้พระโอรสของพระองค์ก็คือจอร์จนะครับ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ และกลายเป็นกษัตริย์อังกฤษองค์แรกที่ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบ ปี นะครับ ถึงแม้ว่าพระเจ้าจอร์จที่สามจะเป็นกษัตริย์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ พระสติไม่อยู่กับร่องกับรอยก็ตาม แต่แปลกมากว่าคนป่วยคนนี้กลับมีกับอายุยืนนาน แล้วก็ครองราชย์ในรัชสมัยพระองค์ได้ถึง หกสิบ ปีทีเดียว ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งจอร์จที่หนึ่งแล้วก็จอร์จที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นที่ปลาบปลื้มของประชาชนมากยิ่งนัก เพราะว่าทั้งสองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นคนเยอรมัน แล้วก็มีความเป็นเยอรมัน เพราะว่าเขาเขาเกิดและเติบโตที่เยอรมันก่อนมาเป็นกษัตริย์ที่อังกฤษ เพราะฉะนั้นทั้งสององค์เนี่ยมีความเป็นเยอรมันมากกว่าเป็นอังกฤษ แต่จอร์จที่สามเนี่ยแตกต่างตรงที่ว่าจอร์จที่สามเกิดในประเทศอังกฤษครับ แต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ พระองค์กลับมีพระเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอาการอารมณ์หรือพระสติที่ค่อนข้างแปรปรวนที่เรียกว่าปัจจุบันเรียกว่าโรคไบโพล่านะอาจจะเรียกว่าเข้าข่ายในลักษณะไบโพล่านะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวพระองค์ก็เป็นคนปกติ เดี๋ยวพระองค์ก็สติเสียเหมือนคนบ้าเสียพระจริตไปนะครับ ก็เดี๋ยวมีสติเดี๋ยวไม่มีสติแม้ว่าจะครองราชย์นานถึง หกสิบ ปี แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ดีมากนักนะครับ เพราะว่า อาการนี้นะครับ พระองค์ทรงเป็นมาตั้งแต่เด็ก พ่อของพระองค์นะครับของพระเจ้าเฟเดริกก็คือเจ้าเจ้าชายเฟเดริกเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเจ้าชายพระเจ้าจอร์จที่สองแล้วก็ราชินีแคโรลีนนะครับเพราะว่าเฟเดริกเนี่ยเติบโตแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยพระเจ้าอ่า โดย พระเจ้าจอร์จที่หนึ่ง พระชายาของเจ้าชายเฟเดริกเจ้าชายแห่งเวลส์ก็คือออกัสตัสแห่งเซนต์โกธาซึ่งก็เมื่อแต่งงานกับสามีก็พลอยรังเกียจแม่สามีไปด้วยนะครับก็เลยไม่แปลกใจที่ว่าจอร์จจะเติบโตแบบไม่ค่อยได้รับความรักหรือว่าไม่ได้มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นมากนัก นะครับแต่พระองค์ก็มีมีหัวใจเป็นผู้ชายมีหัวใจเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วพระองค์ก็ทรงมีความรักซึ่งความรักแรกและอาจจะเป็นรักเดียวของพระองค์เนี่ยเกิดขึ้นกับเลดี้ซาร่าเลน็อกครับซึ่งเป็นลูกสาวของดยุคแห่งริชมอนด์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่ของพระองค์ก็กลายเป็นมารหัวใจครับขัดขวางเพราะว่า ออกัสตัสเห็นว่าเลดี้ซาร่าเนี่ยไม่เหมาะสมกับลูกชายนะครับแล้วความรักนี้ก็จบลงด้วยการที่จอร์จไม่สามารถแต่งงานกับเลดี้ซาร่าได้จอร์จอกหักครับใจสลาย เมื่อขึ้นครองราชย์ครับหลังจากที่พระเจ้าจอร์จที่สองสวรรคตจอร์จที่สามถูกกดดันอย่างหนักให้แต่งงานเพราะหน้าที่กษัตริย์ต้องมีทายาทสืบบัลลังก์ และคราวนี้ทั้งพระมารดาแล้วก็รัฐรัฐบาลอังกฤษนะครับก็งัดรายชื่อของเจ้าหญิงที่เป็นโปรเตสแตนต์ขึ้นมาตามกฎหมายซึ่งระบุมาตั้งแต่สมัยพระราชินีนาถแอนว่าผู้ที่จะสมรสกับราชวงศ์อังกฤษจะต้องเป็นโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งแน่นอนว่า คือแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีการระบุเพราะฉะนั้นแต่งงานกับใครก็ได้แต่พอมีระบุปั๊บว่าจะต้องแต่งงานกับ บุคคลที่เป็นโปรเตสแตนต์ในยุโรปนะครับประเทศที่เป็นโปรเตสแตนต์มีน้อยราชวงศ์ที่นับถือโปรเตสแตนต์มีน้อยมากเมื่อเทียบกับราชวงศ์ที่นับถือคาทอลิก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกในราชสำนักมันก็น้อยลงนะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่สามารถมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดตอนนี้ตัวเลือกมันเหลือน้อยลงและส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นพระญาติเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นว่าในสมัยก่อนก่อนหน้านี้นะครับที่เคยมีการพูดว่าการแต่งงานกับญาติเป็นความผิดไม่สามารถกระทำได้แต่ว่าพอมาถึงสมัยนี้การแต่งงานกับญาติเป็นสิ่งที่ได้รับการยกเว้นเพราะว่าถ้าไม่แต่งงานกับญาติมันก็ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแต่งงานกับญาติได้แล้วหวยก็ออกนะครับความจริงแล้วจอร์จที่สามไม่ได้ใคร่ครวญเรื่องอะไรหรอกครับอ่าเหมือนเหมือนแปลว่าถูกกดดันอ่ะยื่นรายชื่อมาเลือกสิเลือกสิจอร์จที่สามก็เลยอาจิ้มจิ้มส่งส่งไปแล้วปรากฏว่านิ้วของพระองค์เนี่ยก็ไปชี้ก็ไปชี้นะครับเอาที่ชื่อของชาร์ลอตแห่งแมคเลนบวร์กสเตอร์ลิน นะครับซึ่งทั้งสองก็ได้สมรสกันในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากงานแต่งงานครับเจ้าชายพระเจ้าจอร์จที่สามได้ควักเงินนะครับจากท้องพระคลังเรียกได้ว่า ป๋าสุดๆเลยครับเรียกว่าป๋าเจ้าเต้าบุญทุ่มเลยนะครับด้วยการซื้อของขวัญให้กับ พระชายาของพระองค์ก็คือพระราชินีชาร์ลอตนะครับด้วยเงินสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ นึกนึกนะฮะ สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ในยุคต้นในยุคแบบว่า อยุธยาตอนปลายอ่ะในยุคถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คืออยุธยาตอนปลายอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์นี่คือสูงมากนะครับเพื่อจะซื้อบ้านหลังหนึ่งครับซึ่งตั้งอยู่กลางใจกลางกรุงลอนดอนเป็นคฤหาสน์ดั้งเดิมของตระกูลเชสฟิลด์ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งสืบทอดตำแหน่งดยุคแห่งบักกิงแฮม ถูกต้องแล้วครับบ้านหลังนี้ภายหลังถูกเรียกชื่อใหม่แล้วก็เรียกว่าพระราชวังบักกิงแฮมครับเป็นของขวัญให้กับพระราชินีชาร์ลอตพระราชินีชาร์ลอตรักบ้านหลังนี้มากและต่อมาพระราชวังบักกิงแฮมก็กลายเป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของกษัตริย์อังกฤษ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ พอมามาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็บอกว่าอ้าวพระราชวังบักกิงแฮมเพิ่งจะมาเป็นของราชวงศ์อังกฤษตอนจอร์จที่สาม แล้วก่อนหน้านั้นนะกษัตริย์อังกฤษประทับที่ไหน ก็หลักๆจะมีพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ครับ แต่พอพระราชวังเวสต์มินสเตอร์กลายเป็นรัฐสภา กษัตริย์ก็ย้ายไปประทับที่พระราชวัง วินเซอร์แทนนะครับ วังวินเซอร์ก็เลยกลายเป็นเหมือนวังหลวงของอังกฤษไปโดยปริยายในสมัยหนึ่งก่อนที่จะมามีวังบักกิงแฮมนะครับ ซึ่งก็การที่วังบักกิงแฮมกลายมาเป็นสัญลักษณ์อังกฤษและกลายเป็นที่ประทับของกษัตริย์อังกฤษก็ต้องยกเป็นความป๋าเจ้าบุญทุ่มของจอร์จที่สามนะครับที่ซื้อของขวัญให้กับคู่สมรส แล้วจอร์จที่สามกับพระราชินีชาร์ลอตเนี่ยก็มีพระโอรสธิดาด้วยกันถึงสิบห้าคน โดยเฉพาะจอร์จที่สามนะครับไม่เคยนอกใจนอกลู่นอกทางหรือมีเมียน้อยอีหนูให้พระราชินีชาร์ลอตเครียดเลยนะครับทรงซื่อสัตย์กับชาร์ลอตถึงแม้ว่าทรงไม่สามารถจะลืมเลดี้ซาร่าเลน็อกรักแรกและรักเดียวของพระองค์ได้ก็ตาม ซึ่งถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าทำไมพระองค์ยังลืมเลดี้ซาร่าไม่ได้ เพราะว่าหลังจากครองราชย์มาได้สี่ปีครับ แล้วก็หลังจากการแต่งงาน พระองค์ก็เริ่มมีพระอาการเสียพระสติสลับกับการ มีสติกับตัวนะครับ พระองค์เริ่มบางที พระองค์เริ่มมีอาการเสียจริตให้เห็นอย่างช้าๆ เริ่มจากการพูดกับตัวเอง เริ่มพูดพร่ำบ่นกับตัวเองครับ บางครั้งก็คลั่งโดยเฉพาะคลั่งรักโดยการพร่ำเพ้อถึงเลดี้ซาร่า ที่กลายไปเป็นของคนอื่นนะครับ พอหาทางออกไม่ได้นะครับ ตอนที่พระองค์เสียพระสติก็เกิดอาการหื่นนะครับ ไล่ลวนลามผู้หญิงทั่วทั้งวังจนกระทั่งต้องกันเอาบรรดานางสนองพระองค์ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยออกจากพื้นที่ที่ จอร์จที่สามอยู่เรียกได้ว่าบุคคลที่ต้องมานั่งเครียดที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าจอร์จที่สามไม่มีเมียน้อย แต่กลายเป็นว่าสร้างความกดดันและความเครียดอย่างหนักให้กับราชินีชาร์ลอตครับ เพราะว่าพระนางจากบ้านเกิดเมืองนอนมาเพื่อมาแต่งงานและรับรู้เรื่องหดหู่กับพระสวามี ที่ต้องดูแลพระสวามีที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า และในระหว่างนั้นก็ยังต้องมีลูกกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไปตลอดชีวิตของพระนางเลยทีเดียว นอกจากรักแรกไม่เสื่อมคลายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาของจอร์จที่สามนั่นก็คือความเค็มครับ จอร์จที่สามเนี่ยเป็นคนที่งกมาก เรียกได้ว่าทรงใช้จ่ายเงินสุขุมมากนะครับ ทรงไม่ใช่พวกใช้จ่ายเงินหรูหรา ทรงเป็นคนประหยัด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่พระองค์ทำก็จะกลายเป็นสิ่งที่ประหยัดมัธยัสถ์ตามไปด้วยนะฮะ เพราะว่าพระองค์จะไม่ชอบความหรูหราในขณะที่ลูกชายคนโตของพระองค์คือเจ้าชายจอร์จซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยนะครับ เป็นพวกที่หลงไหลความหรูหราฟู่ฟ้ามากๆ แต่ว่า เเขาไม่สามารถขอเงินพ่อตัวเองได้ จอร์จพระเจ้าพระเจ้าชายจอร์จเจ้าชายแห่งเวลส์ซึ่งต่อมาจะเป็นจอร์จที่สี่เนี่ยนะครับ ก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสินครับ เพื่อจะมาใช้จ่ายกับความหรูหรา แล้วก็การเลี้ยงดู นางสนม mistress ของเขาซึ่งมีจำนวนมากเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าพฤติกรรมและความไม่เอาไหนของรัชทายาทเนี่ยทำเอาพระเจ้าจอร์จที่สามนี่โกรธมากและทุกครั้งที่โกรธพระองค์ก็จะเครียด เครียดนะครับแล้วก็เกิดอาการเสียจริตที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็มีช่วงเบาบางลงนิดนึงครับตอนที่เจ้าชายจอร์จเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยแต่งงานแต่ทว่าการแต่งงานครั้งนี้กลายเป็นเรื่องบ้านแตกสลายขาดเลยเป็นเรื่องบ้านแตกทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬารเลยครับซึ่งเหตุการณ์การแต่งงานของเจ้าพระเจ้าจอร์จที่สี่นะครับก็จะขออุบไปเล่าในตอนหน้านั่นเองนะครับ กลับมาที่จอร์จที่สามครับด้วยความเค็มและการใช้จ่ายเงินแบบประหยัดมัธยัสถ์ของพระองค์นะครับทำให้พระองค์เนี่ยชอบการเกษตรด้วย ซึ่งก็แน่นอนหลักนะครับพระองค์ไม่ได้มีอำนาจปกครองประเทศทรงเป็นแค่ประมุขในนามนะครับมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐสภาทำหน้าที่แล้วและด้วยความที่พระองค์เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นจอร์จที่สามก็เลยเป็นกษัตริย์องค์แรกครับที่ปรับพื้นที่ที่พำนักของพระองค์ให้กลายเป็นฟาร์มครับมีนา มี มีสวน มีไร่นะครับพระองค์เนี่ยลงถึงกับขั้นลงมือทำนาด้วยพระองค์เองเลยนะครับแล้วก็มีฟาร์มส่วนพระองค์จนสามารถที่จะผลิตผลผลิตออกไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับสำนักพระราชวังด้วย นี่เป็นครั้งแรกๆนะครับที่ที่ราชสำนักเริ่มหาเงินด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทำให้รายได้ส่วนพระองค์บางส่วนของจอร์จที่สามเนี่ยพระองค์ไม่จำเป็นต้องไปขอจากรัฐสภาและรัฐสภาเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกงบประมาณจำนวนมากให้เพราะว่ารู้ว่าจอร์จที่สามสามารถหาเงินได้นอกจากนี้นะครับในช่วงที่พระองค์พระอาการดีๆพระสติปกตินะครับพระองค์ก็มักจะชอบเสด็จไปเยี่ยมชาวนาด้วยจนได้ฉายาว่า Farmer George หรือชาวนาจอร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับจอร์จที่สามเนี่ยไม่ได้สมหวังในความรักนะครับแม้จะได้คนดีและเหมาะสมอย่างชาร์ลอตมาอยู่ข้างกายนะครับเป็นราชินีที่ดีมากๆเลยราชินีชาร์ลอตนะครับแต่ว่าการแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรักแล้วมันก็สร้างความทุกข์ให้พระองค์พอสมควรนั่นคือสิ่งที่นั่นก็คือทำให้พระองค์เนี่ย เสนอกฎหมายข้อหนึ่งไปยังรัฐสภานะครับนั่นก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการอภิเษกสมรสของพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับพระองค์ผิดหวังกับความรักไม่ได้แต่งงานด้วยความรักไม่สมหวังความรักแต่พระองค์ดันออกกฎหมายว่าด้วยการแต่งงานของราชวงศ์เกิดขึ้นเพื่อให้กำหนดว่า พระเสือเชื้อสายพระวงศ์ที่อยู่ในลำดับสืบสันตติวงศ์จะต้องขออนุญาตแต่งงานจากกษัตริย์เสียก่อน ถ้าไม่ได้ขออนุญาตแต่งงานไม่ได้ผู้ที่อายุไม่ถึงยี่สิบห้าปี ต้องขออนุญาตส่วนผู้ที่อายุเกินแล้วหากขออนุญาตแล้วไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาภายในหนึ่งปีสามารถแต่งงานได้เลยยกเว้นรัฐสภาจะคัดค้านซึ่งกฎหมายข้อนี้ใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับแม้ว่าการออกเรือกฎหมายเหล่านี้นะครับจะเป็นผลให้เหล่าบรรดาสนมเนี่ยมีบรรดาเชื้อพระวงศ์เนี่ยมีสนมลับเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยไม่ถึงแม้ว่าจะมีคนที่รักแต่พอไปขออนุญาตบางครั้งก็จะถูกคัดค้านไม่สามารถแต่งงานได้รัฐสภาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เกิดแต่งงานเพื่อความเหมาะสมอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นพวกบรรดาเชื้อพระวงศ์ก็เลยมีเมียน้อยกันเต็มไปหมดเลยครับโดยเฉพาะบรรดาพระโอรสของพระองค์ทุกพระองค์เลย โอรสของพระองค์เนี่ยนะครับเจ้าชายบรรดาจอร์จจอร์จที่สามเนี่ยมีลูกชายถึงเก้าคน ลูกชายเก้าคนมีเมียน้อยทุกคนเลยครับเรียกว่าเอาเมียน้อยของลูกมารวมกันก็หลายโหลอยู่นะ และด้วยจำนวนของลูกชายที่เยอะแบบนี้ครับพระเจ้าจอร์จที่สามก็เลยต้องทำการแก้ไขด้วยการเพิ่มแก้ไขกฎหมายว่าด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดการ์เทอร์ซึ่งเป็นกฎเครื่องราชภรณ์ชั้นสูงสุดที่สถาปนามาตั้งแต่สมัยเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สามนะครับว่าจากเดิมเนี่ยมันมีสมาชิกภาคีหลักเนี่ยยี่สิบสี่สำรับนะครับหรือยี่สิบสี่คนไม่รวมประมุขทีนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอจอร์จที่สามก็เลยเพิ่มจำนวนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขึ้นมาครับเรียกว่าเป็นแต่ว่าเป็นสมาชิกที่ไม่ได้รวมอยู่ในคณะภาคียี่สิบสี่คนนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้ารวมเป็นหน้าที่สมาชิกหลักที่เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์นะครับเรียกว่าสมาชิกพิเศษซึ่งจำนวนนี้จะไม่มีจำกัดนะครับแล้วก็สามารถพระราชทานได้เรื่อยๆด้วยซึ่งไอ้จำนวนสมาชิกพิเศษเนี่ยนะครับก็เป็นการมอบที่มาถึงปัจจุบันเพราะว่าเพื่อแสดงฐานะหรือแสดงความมี ความเชิดชูเกียรตินะครับของราชวงศ์ที่เชิดชูเกียรติบุคคลทั่วไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งสมาชิกยี่สิบสี่คนก็คือที่ปรึกษากษัตริย์ ซึ่งในสำรับเหล่านี้เขาก็จะมีประกาศนะครับว่าเป็นสมาชิกหลักหรือสมาชิกพิเศษของภาคีกาเทอร์นะครับ พระเจ้าจอร์จที่สามนะครับเป็นชายที่เคร่งครัดในเรื่องของผัวเดียวเมียเดียวทรงไม่เคยมีเมียน้อยเลยนะครับแต่พออาการพอองค์เริ่มมีพระสติที่ไม่อาการอาการด้านโรคประสาทของพระองค์เริ่มกำเริบนะครับพระองค์ก็แสดงความกระหายที่ถูกกดทับอยู่ในหัวใจของพระองค์ก็คือความต้องการที่จะมีผู้หญิงเข้ามามากเยอะนะครับทรงแสดงอาการความต้องการทางเพศของพระองค์แบบชัดเจนมากนะครับยิ่ง แรกๆก็ไล่ลวนลามผู้หญิงก่อนนะครับพอนานวันเข้าพระองค์ก็เริ่มพำเพอที่จะข่มขืนผู้หญิงที่หมายปองไปจนถึงการแก้ผ้านะครับโชว์ของลับไปทั่วพระราชวังเรียกได้ว่าผู้ที่แบกผู้ที่เป็นเดอะแบกของงานนี้ที่สุดนะครับแบกปัญหาภาระทั้งหมดก็คือราชินีชาร์ลอตครับที่ต้องพยายามสุดความสามารถในการปิดเรื่องฉาวโฉ่พวกนี้นะครับแล้วก็รักษาพระเกียรติไม่ทำให้ราชสำนักเสียหายแต่ผู้ที่ได้เอาเรื่องพฤติกรรมความปัญหาเรื่องเกี่ยวกับซึ่งความจริงเอาจอร์จที่สามป่วยนะครับความจริงแล้วจอร์จที่สามป่วยต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนอย่าอย่าบอกว่าพระองค์ทรงทรงเพี้ยนหรือทรงบ้านะครับต้องยอมรับก่อนว่าจอร์จที่สามเป็นคนป่วยการที่ราชินีชาร์ลอตทำก็คือการพยายามเยียวยาและรักษาสถานภาพคนป่วยแต่คนที่เอาพฤติกรรมซึ่งเป็นพฤติกรรมป่วยนะครับแล้วมันพฤติกรรมที่ไม่ควรจะออกไปพูดเนี่ยออกมาป่าวประกาศในที่สาธารณะคือลูกชายคนโตของจอร์จครับของจอร์จที่สามนั่นก็คือเจ้าชายจอร์จเจ้าชายแห่งเวลส์ซึ่งเป็นผู้ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะล้มบัลลังก์ของพ่อและขึ้นครองราชย์แทนพ่อนะครับซึ่งความชอกช้ำนี้แน่นอนว่าปัญหาความทุกข์ระทมนี้ก็ต้องตกแก่ชาร์ลอตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เองนะครับเรียกว่าจอร์จเนี่ยโพธนาเรื่องนี้ต่อที่สาธารณะนะครับพูดทั้งในรัฐสภาพูดทั้งทุกที่ทุกทางเอาข่าวไปกระจายเลยว่ากษัตริย์จอร์จที่สามเป็นแบบนี้นานวันเข้าครับอาการของจอร์จที่สามก็กำเริบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายและผู้ที่ซวยถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยก็คือเจ้าชายจอร์จเจ้าชายแห่งเวลส์ครับซึ่ง ราชินีชาร์ลอตนะครับต้องตัดสินใจที่ต้องกักบริเวณจอร์จที่สามเมื่อจอร์จที่สามเกิดพระอาการกำเริบเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายใครนะครับแม้กระทั่งทำร้ายตัวของพระนางชาร์ลอตเองซึ่งการที่เจ้าชายจอร์จถูกทำร้ายครับพระองค์ก็เลยกระโหมกระพือเรื่องนี้หนักมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องในรัฐสภาถึงขั้นพระองค์เนี่ยไปทำการจ่ายเงินใต้โต๊ะร่วมมือกับสมาชิกรัฐสภานะครับที่จะให้รัฐสภาแต่งตั้งพระองค์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระบิดาของพระองค์จนพระนางชาร์ลอตเนี่ยนะครับทนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาตำหนิลูกชายตัวเองแล้วก็เข้ามาขัดขวางอย่างถึงที่สุดนะครับซึ่งก็ทำให้เจ้าชายจอร์จสงบลงไปพักหนึ่งนะครับหลังจากที่แม่ออก action อาละวาดครั้งใหญ่ นะครับส่วนพระเจ้าส่วนพระอาการของจอร์จที่สามก็ขึ้นขึ้นลงลงครับอยู่เส้นบางๆระหว่างคนดีกับคนบ้าคืออาการของจอร์จนะไม่ได้เป็นบ้าโดยถาวรคือช่วงหนึ่งพระองค์ก็เสียสติแต่พออยู่ๆพระองค์ก็มีสติรู้ตัวกลับมาเหมือนเดิมนะครับซึ่งเท่านั้นก็น่าจะทำให้พระราชินีชาร์ลอตกลุ้มใจอยู่แล้วนะครับแค่เรื่องผัวแค่เรื่องสามีตัวเองที่คุ้มดีคุ้มร้ายสติเป็นโรคทางประสาทแล้วนะครับลูกชายที่กระหายอยากจะนั่งบัลลังก์ชนิดทำลายพ่อตัวเอง เท่านั้นไม่พอครับราชินีชาร์ลอตคือ the แบกของจริงเลยครับเป็นบุคคลที่น่าสงสารมากคือเข้ามาแต่งงานแล้วก็ต้องซวยรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะว่าผู้ที่สร้างปัญหาคนต่อมาก็คือ เจ้าหญิงออกัสตาพระมารดาของจอร์จที่สามครับก็เริ่มสร้างเรื่องกันอีกก็เริ่มก็เข้ามาสร้างเรื่องกันอีกหนึ่งคนครับ รู้สึกสกุลฮานโนเวอร์นี่แปลกๆทุกคนเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ปกติสักคนเลยซึ่งออกัสตัสตอนนั้นเป็นออกัสตาเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นพระราชชนนีแล้วปรากฏว่าพระองค์เนี่ยเกิดไปกิ๊กกักถึงขั้นมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับจอห์นสจวตเอิร์ลแห่งบิลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ชนิดแบบว่าอยากจะแต่งงานกับคนคนนี้เลยนะครับพอจอร์จที่สามรู้เข้าซึ่งก็ไม่รู้ใครนะครับไปกระซิบบอกพระองค์พระองค์ก็อาละวาดทวีความบ้าคลั่งรุนแรงที่สุดนะครับดังนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะครับสมาชิกรัฐสภาจึงลงมติให้เจ้าชายจอร์จเจ้าชายแห่งเวลส์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เรียกได้ว่าสมใจอยากของลูกชายที่เกลียดพ่อตัวเองนะครับพึ่งพอเจ้าชายจอร์จนะครับก็เป็นผู้สำเร็จราชการจนกระทั่งจอร์จที่สามสวรรคตในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งช่วงเวลานั้นเราเรียกว่าช่วง Regency นะครับหรือสมัยผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และด้วยความที่จอร์จเนี่ยนะครับเป็นคนเจ้าชายจอร์จเนี่ยนะครับชอบงานศิลปะ คือราชวงศ์อังกฤษมันจะมีคนที่ชอบงานราชวงศ์อังกฤษเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นนักสะสมงานศิลปะและผู้สนับสนุนงานศิลปะนะครับแต่ปรากฏว่าทุกพระองค์ไม่ได้มีไม่มีใครมีความรู้ด้านศิลปะเลยเรียกว่าสอบตกด้านศิลปะนะฮะแต่ว่าเอ่อต้องอุปถัมภ์เพื่อเพื่อมองว่าการอุปถัมภ์ศิลปะหรือศิลปินนะทำให้แบบว่าเหมือนกับแบบว่าพระองค์ดูเป็นผู้มีทรงภูมิกษัตริย์ยุโรปจะเป็นไงฮะดูทรงภูมิดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือดูน่านับถือว่าโอ้ยเป็นคนที่มีความรู้แต่จริงๆแล้วราชวงศ์อังกฤษไม่มีใครรู้เรื่องศิลปะสักคนครับอุปถัมภ์ไปงั้นแหละนะครับพระองค์เนี่ยอุปถัมภ์งานศิลปินนะครับรวมถึงให้บรรดาศิลปินเนี่ยออกแบบงานให้พระองค์นะครับรวมถึงการสร้างสวนสาธารณะที่เรียกว่า Regent Park นะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะอันใหญ่โตแล้วก็มีชื่อเสียงของอังกฤษจนถึงปัจจุบันด้วย สำหรับพระการเสียสติของพระเจ้าจอร์จที่สามนะครับเชื่อกันว่าเกิดจากความเครียดรุมเร้านะฮะเพราะว่า เอ่อซึ่งต่อมาในภายหลังนะครับทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องภาวะโรคทางจิตหรือจิตเวชของจอร์จที่สามเพียงอย่างเดียวแต่มันมีโรคทางพระวรกายโรคทางกายหรือโรคอื่นเข้ามาแทรกซ้อนด้วยซึ่งต้นเหตุนะครับน่าจะเป็นโรคทางพันธุกรรมซึ่งรับมาจากทางสายเลือดนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเรียกว่าโรคพอร์ไฟเรียนซึ่งโรคนี้นะครับมีผลต่อประสาทต่อเส้นต่อระบบประสาทซึ่งทำให้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเนี่ยนะครับซึ่งก็นับว่าน่าสงสารอย่างน่านะครับเพราะว่าเจ้าพระเจ้าจอร์จที่สามและพระราชินีชาร์ลอตเนี่ยต้องต่อสู้กับเรื่องนี้มาหลายทศวรรษซึ่งหากเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็คงน่าจะมีการ ก็สามารถที่จะมีเรื่องมีกระบวนการในการเยียวยารักษาได้นะครับแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีทางออกสำหรับโรคนี้ พระราชินีชาร์ลอตต้องรับความทุกข์ทั้งหมดด้วยพระองค์เองแน่นอนครับพระนางพ่ายแพ้ทางการเมืองให้กับลูกชายพระนางก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อพระสวามีไม่ได้ทำหน้าที่กษัตริย์แล้วลูกชายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระนางก็เลยพาพระสวามีออกนอกราชสำนักครับไปอยู่นอกเมืองซึ่งทำให้พระสวามีเนี่ยมีอาการคลายความเครียดลงความวิตกกังวลลงคือไม่ได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เครียดทำให้พระอาการของจอร์จที่สามเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วด้วยความเครียดที่สะสมมานานนะครับพระราชินีชาร์ลอตก็เลยแบบว่าแบกรับเรื่องนู้นเรื่องนี้มานานพระนางก็เลยชดเชยความเครียดของพระนางพระนางเองด้วยการกินครับทำให้รูปร่างของพระนางเนี่ย จากเดิมที่พระนางเป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับระมัดระวังในการกินและรักษารูปร่างมากพระนางก็กลายเป็นพวกแบบว่ากินจุไม่สนโลกนะครับแล้วก็ชดเชยความทุกข์ทำให้พระองค์กลายเป็นพระราชินีร่างอ้วนไปในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ พระราชินีชาร์ลอตเนี่ยถือว่าเป็นราชินีที่โชคร้ายจริงๆครับคือในบรรดากระบวนคู่สมรสของราชวงศ์อังกฤษนะครับตั้งแต่ผมศึกษามาทั้งหมดเนี่ยผมสงสารราชินีชาร์ลอตที่สุดเลยแล้วก็รักนางมากที่สุดด้วยนะครับเพราะว่า คือ นางซวยอ่ะซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ่อนเงื่อนโดยที่นางไม่ได้สร้างความสามารถสิ่งที่นางเจอนางทำด้วยตัวเองไหมเปล่าเลยนะครับนางต้องมารับเคราะห์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เอ่อความทุกข์ระทมนะครับของ ราชินีชาร์ลอตเรียกว่าโถมใส่ตลอดเวลาเลย ซึ่งนอกจากพระองค์จะมีปัญหากับสวามีทรงมีปัญหากับลูกชายตัวเองแล้วนะครับ แต่แตกต่างก็คือว่าทรงมีปัญหากับเจ้าชายจอร์จลูกชายคนโตแต่กับลูกสาวของจอร์จลูกสาวคนเดียวของจอร์จด้วยนะครับซึ่งก็คือหลานสาวหลานคนแรกของท่านก็คือเจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งเวลส์เนี่ยกลับต่างกันเลยครับพระราชินีชาร์ลอตรักเจ้าหญิงคนนี้มากครับและเจ้าหญิงคนนี้ก็ได้ชื่อตามชื่อของพระราชินีด้วยนะครับซึ่งชื่อเดียวกันเลยนะครับเป็นหลานย่าคนแรกแล้วก็เป็นที่รักของราชินีชาร์ลอตพระนางชาร์ลอตรักมากซึ่งไม่ใช่แค่พระราชินีชาร์ลอตนะครับประชาชนอังกฤษก็รักเจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งเวลส์มากกว่าตัวเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์จนกระทั่งถึงขั้นว่าคนอังกฤษต้องการให้เจ้าหญิงชาร์ลอตเนี่ยขึ้นครองราชย์ต่อจากจอร์จที่สามแทนที่จะเป็นเจ้าชายจอร์จ คือเขาไม่เอาเจ้าชายจอร์จจริงๆฮะเหมือนอารมณ์ตอนนี้ในยุคปัจจุบันที่มีการพูดกันว่าเป็นไปได้ไหมจากราชินีอลิซาเบธที่สองข้ามไปเจ้าชายวิลเลียมเลยอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งซึ่งความรู้สึกก็น่าจะเกี่ยวกันนะครับซึ่งแต่ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตครับเจ้าหญิงชาร์ลอตไม่ได้เป็นราชินีแล้วก็เจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์จะได้เป็นจอร์จที่สี่กับเขาพระนางสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ขณะให้กำเนิดลูกของตัวเองในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีราชินีชาร์ลอตใจสลายเช่นเดียวกับประชาชนคนอังกฤษครับซึ่งเป็นผลให้ในปีถัดมาพระราชินีชาร์ลอตก็สวรรคตลงในขณะนี้มีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีส่วนพระเจ้าจอร์จที่สามนะครับพอหลังพระชายาตายหลังที่ราชินีชาร์ลอตสวรรคตพระองค์ก็ไม่มีใครเยียวยาหรือดึงพระองค์กลับสู่โลกปกติพระเจ้าจอร์จที่สามกลายเป็นบ้าโดยสมบูรณ์แบบครับเรียกว่าเสียสติไปเลยแล้วก็เป็นบ้าถาวรนะครับไม่ไม่ได้รับรู้แม้กระทั่งว่าพระชายาพระองค์ได้สิ้นได้สวรรคตไปแล้วและในอีกสองปีถัดมาครับพระเจ้าจอร์จที่สามก็สวรรคตในขณะมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีพระศพของทั้งสองพระองค์ถูกฝังที่พระราชวังวินเซอร์เรียกได้ว่ากว่าเจ้าชายจอร์จนะครับผู้ที่พยายามล้มล้างพ่อตัวเองเอาเรื่องพ่อตัวเองมาพัฒนาเพื่อที่จะกลายไปเป็นสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์อังกฤษ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจอร์จที่สี่ก็ตอนที่อายุปาเข้าไปห้าสิบแปดปีแล้วเรียกได้ว่าเกือบจะรอบัลลังก์ไม่ไหวนะครับแต่แปลกดีแต่มันเป็นเรื่องแปลกนะครับซึ่งหลายคนตั้งคำถามคือว่าจอร์จที่สามเนี่ยป่วยทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งทางจิตเวชมีการเสียสติแต่กลับอายุยืนมากกว่าคนที่มีสติดีและผู้ที่แข็งแรงมากกว่าพระองค์หลายต่อหลายคนเลยทีเดียว ในความบ้าของจอร์จที่สามนะครับมีอาการแบบหนึ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้นั่นก็คือจอร์จที่สามพูดไม่รู้เรื่องครับโดยพระองค์มักจะตรัสแบบโวยวายซ้ำๆกันว่า what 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 นะครับอยู่เสมอซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าพระองค์เนี่ยมีความสับสนเกิดอาการสับสนนะครับและเต็มไปด้วยคำถามมากมายในชีวิตของพระองค์ แต่การที่จอร์จที่สามเสียพระสติไม่ค่อยรู้สึกพระองค์นะครับแยกไม่ออกกับโลกจริงและโลกในจินตนาการนะครับก็อาจจะทำให้คำถามของพระองค์เนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่กับตัวกับคำถามของพระราชินีชาร์ลอตว่าโชคชะตาหรืออะไรกันหนอทำให้ฉันต้องมาเจอเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งสร้างความทุกข์ให้กับพระนางตลอดชีวิตจนกระทั่งมีคนคิดมีคนตั้งคำถามนะครับว่าการรับรู้สติของพระการที่พระราชินีชาร์ลอตไม่ได้บ้ารับรู้เรื่องราวทุกอย่างดี มันคงจะทุกข์ระทมยิ่งกว่าการเสียสติของจอร์จที่สามที่ไม่รับรู้อะไรเลยและผู้ที่เป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ทั้งหมดก็คือพระราชินีชาร์ลอตเป็นเหยื่อของโรคโพไฟเรียนเป็นเหยื่อของจอร์จที่สามเป็นเหยื่อของลูกชายและเป็นเหยื่อของทุกเรื่องที่ทำให้พระนางกลายเป็นผู้มีชีวิตเลวร้ายมากกว่าคนอื่น มากที่สุดเลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าจอร์จที่สาม จริงๆแล้วผมก็อยากจะตอนที่สามนะครับคืออย่างที่บอกตั้งแต่ตอนที่แล้วก็คือว่าหลังในตั้งแต่เริ่มยุคราชวงศ์ฮันโนเวอร์เป็นต้นมานะครับกษัตริย์อังกฤษไม่ได้บริหารราชการบ้านเมืองเองเพราะฉะนั้นเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องส่วนพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอังกฤษมีคณะรัฐมนตรีมีรัฐสภาบริหารประเทศแล้วนะฮะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสนุกคือราชวงศ์ฮันโนเวอร์ไม่มีอะไรหรอกครับมีเรื่องซุบซิบนินทาเรื่องข่าวโลกีเรื่องปัญหาพวกนี้อยู่ในราชวงศ์ของพระองค์นะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าในราชวงศ์ที่ มันไม่ได้มีสิ่งดีพร้อมเหล่านี้นะฮะกลับกลายเป็นราชวงศ์อังกฤษในปัจจุบันแล้วก็มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ถึงหลายพระองค์เลยทีเดียว ในตอนต่อไปของ The Crown of British ครับ พระเจ้าจอร์จที่สี่อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามด้วยอ่าแล้วก็อย่าลืมว่าเรายังมีซีรีส์เรื่องต่อไปอยู่ซึ่งยังไม่เปิดเผยนะครับว่าเรื่องต่อจาก The Crown of British จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ